เจอกับคุณสลาวุธแสงสว่างนะครับ โอเค เขาเดินอะไรแปลกๆไม่รู้แต่ครั้งแรกนะ สองเล่มนะครับ เล่มหนึ่งกับเล่มสองเกี่ยวกับม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลาง นะครับ ใครดูเล่มนี้ก็จะเก่งนะ แล้วก็จะสนุกเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นซีเกมปลายปีนี้ด้วยแต้มเป็นหนังสือเลย เพราะว่าเราจะได้ขายของครับหยอกเล่นนะครับ มันดีสุดแล้วนะเราจะได้แต้มหนัง โอเค แล้วก็ผมมีคอร์สด้วยนะ เออ เออผมเห็นไอเดียเขาแล้ว เขาต้องการที่จะ push pawn มาเป็นเบี้ยสูงนะ so maybe โอเค เรา take pawn โอเค คือเราเดินแบบเดินดีนะ ดังนั้นผมก็ต้อง ระวังนะครับ This is not an easy task for sure. This way. โอเค ผมคิดว่าผม control ไว้ได้เกือบหมดละ อาจจะยังบุกเขาไม่ได้แต่ว่า ผมได้นอกใน ผมได้แท่น ได้ทาง ได้นอกใน ผมมีโอกาสที่ดีกว่า แต่จะชนะหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค this is blunder for sure เรา winning upon โอเค ถ้าเขาไม่กินผมจะหงายได้ด้วย ฉะนั้นเขาต้องกิน ผมกิน เรือกิน โอเค เรือจับโคน ก็ โคนขึ้นเม็ดไหลโคนเข้า and this is very good. อ่า เฮ้ย ผมเล่นแบบ safe ๆนะเกมนี้ เล่นแบบไม่ต้องเสี่ยงมาก ไอเดียจะกินม้าแล้วคนขาด ก็ที่มาไม่มีผลนะ ก็ช่วงรีแรงนะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็จะยังเกมก็จะยังไม่ตึงมากนะ เพราะว่าแรงเรายังไม่สูง ลูกคาดนะครับ แต่ว่าลูกกินโคนฟรีย่อมดีกว่านะครับ เพราะมันได้ฟรี แล้วก็เบี้ยกินแล้วก็เรือกิน and checkmate อืม ก็น่าจะต้องเล่นเกมต่อไปอีกสักเกมเพราะว่า เกมนี้ไม่ได้ตึงมากนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ
All right, team, we're transitioning to Slack, but tasks are still gonna be on both sides. Did nobody see my PubSub post?
เจอกับสุกรนะ เจอกับหมูนะครับ อันนี้มันสตรองมากนะครับ เราจะบุกของเราไปเรื่อยครับ โอ้ โอเค เราได้เบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับ เออเบี้ยคู่มันแรง มันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ โอเค ผมขึ้นโคนขึ้นทุกอย่าง This is look this look very good นะ The future will go พุ่งเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือ กินไม่สนใจ putting pressure เข้าไป พุ่งเข้าไปเรื่อยๆ โอเค ที่ผมเดินเรือมาด้านนี้เพราะว่าผมเอาทุกตัวมาอยู่ฝั่งนี้นะจะได้ตีง่ายๆ
Yeah.
เออ ตอนนี้มั้ง อ้าวอย่างนี้ผมก็ โจมตีต่อเนื่องเลย
Yeah.
โอเค
Yeah.
แล้วก็
Yeah.
ไม่ดีครับ ม้าม้าดีกว่า โอเค ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยแบบช่างมันเถอะ It's okay ไม่เบียดจะไม่พลาดแล้วก็ได้นะอาจจะถูกแล้วล่ะเพราะว่าไม่ว่าจะ ยังไงก็ตามเนี่ยผมผมว่าต่อ อืมไม่เบียดจะถูกแล้วเพราะว่าเราต้องการแค่ตัวเดียวนะไปลุกตนนะครับ และอันนี้ก็คือแก้ไม่ได้แล้วนะครับ ติดลูกจนนะครับสักจุดหนึ่งครับ น่าจะกอไก่สอง โอ้ย หัวเนี่ยนะ โอเค ก็ เดี๋ยว game over นะครับ ปุ๊บ and อยู่แค่นั้นอยู่ทำอะไรไม่ได้เลย ก็เรือเรือนี่ไง เดี๋ยวผมจะลอยเรือให้กินฟรีดีไหม ให้เขากิน
You.
โอเค โอเค ก็จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้เพจคุณหมอลูกกับเซนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ